สวัสดี อี พี ที่ สิบสี่ สอนทำวิดีโอด้วย CapCut นะคะ วันนี้พี่ปุ้ยจะสอนตั้งแต่พื้นฐานการเข้า CapCut เลยนะคะ ให้ทุกคนโหลด CapCut มานะคะ จาก Play Store นะคะ จากนั้นให้ทุกคนเลือกเข้าด้วยวิธีอย่างใดอย่างหนึ่งนะ กดอนุญาตให้สิทธิ์ค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเข้าโปรไฟล์อัตโนมัตินะคะ กดที่กรรไกรคำว่าแก้ไขค่ะ หัดทำบ่อยๆก็เก่ง หน้าแรกนะคะ ให้กดบวกโปรเจกต์ใหม่ค่ะ ให้เลือกภาพหรือวิดีโอในคลังภาพมาหนึ่งหรือหรือตามที่คุณต้องการนะคะ วันนี้พี่ปุ้ยใช้วิดีโอที่คัดมาแล้วนะคะ เราสามารถกดที่วิดีโอหรือภาพเพื่อขยับภาพเราให้ตรงเฟรมหรือว่าสวยงามขึ้นนะคะ วันนี้พี่ปุ้ยก็ใช้ภาพที่ใช้หน้าตัวเองเข้าที่แอปหนึ่งนะคะ เพื่อให้ทุกคนดูสบายตาขึ้นนะคะ เสร็จแล้วให้กดส่งออกนะคะที่ตัวลูกศรนะคะ ชี้ขึ้นนะคะ ให้ทุกคนรอการดาวน์โหลดนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ การดาวน์โหลดเราก็ไปอยู่ที่คลังภาพแล้วนะคะ เราสามารถส่งไปที่ TikTok ได้เลยก็ได้นะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ